หนุ่มผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสน.วิภาวดีค่ะ หลังจากที่ถูกหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ยกเท้าขึ้นถีบกระจกมองข้างจนได้รับความเสียหายไปหลายคันค่ะ เป็นภาพที่มีหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ยกเท้าขึ้นถีบกระจกมองข้างของรถแท็กซี่จนแตก จากนั้นก็ไปถีบที่รถตู้คันสีขาวต่อ คาดว่าอาจจะใช้มือหรือว่าอาวุธฟาดไปที่กระจกมองข้างจนแตกเช่นกัน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ ทีมข่าวได้ไปสอบถามคนขับรถตู้ที่เป็นผู้เสียหายที่เดินทางมาแจ้งความเอาผิด ยอมรับว่างง เพราะว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุ และไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุไปหัวร้อนกับอะไรมา เบื้องต้นตำรวจได้สอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเข้าข่ายคดีอาญาทำให้ผู้เสียหายต้องเสียทรัพย์ นอกจากรถตู้ของตนแล้วก็ยังมีรถคันอื่นๆที่โดนเช่นกัน จึงอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี เบื้องต้นกระจกมองข้างที่เสียหายคิดเป็นมูลค่า สองพันหนึ่งร้อย บาท ขณะที่ผู้ก่อเหตุบอกว่าจะเข้ามาให้ปากคำในวันนี้ แต่ก็ยังคงไม่ได้เดินทางมาค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ